ปนกันไปเลย เพราะว่ากินปนกันได้ อันนี้กินสดๆได้เป็นผักสดหรือไม่ก็นำไปต้มชาดื่ม น้องๆที่ชอบกินขนมจีนก็กินนี้ เป็นผักได้เลยค่ะ เสียงนกโรบิน อยู่ เคียงคู่ประคอง เก็บใบ ตำแยม่วง กรอบจัง ต้นเขาจะเป็นสี่เหลี่ยม อ้าวอีกละ โอ้ยป้าลืมกด โอ้ <laughs> ลืมกด เฮ้ย ตลอดเลย เก็บใบตำแยม่วงค่ะ ต้มชาดื่มได้หรือ กินเป็นผักสดได้นะคะ ไหนดูตรงนั้นสิ ตรงนั้นต้นอะไร ส่วนอันนี้ หวานมันนัว อันนี้แม่ไก่น้อย เก็บแม่ไก่น้อย นี่ลืมผัวสีน้ำตาลนะคะ นี่ ลืมผัวจะมี ตรงต้นน่ะ สีเขียวและก็สีน้ำตาล อันนี้คือแม่ไก่น้อยหรือเฮนบิดค่ะ มีลืมผัวอยู่ตรงนี้ นี่ โอ้ย ลืมผัวนี่สีน้ำตาลนะ ดูจากก้าน ดูจากต้นค่ะ นี่ นี่นะคะ เป็นสีน้ำตาล โอ้โห หมดแล้ว ที่สวยๆ เยอะๆ หมดแล้ว นู่นโป๊ะ โป๊ะออกไปแล้วหนึ่ง ลำหนึ่งสิ ป้าเรียกผิด ออกไปแล้วลำหนึ่ง ดูสิว่า ป้าจะปิดไลฟ์ <laughs> จะปิดไลฟ์ตอนโป๊ะเทียบท่า ถ้าหากไปท่านั้นนะ ประมาณ 2 นาที ในแมนฮัตตันมีโรงพยาบาล NYU หนึ่งแห่งคือตรงนั้น เป็นคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัย NYU แล้วก็มีสาขา NYU Hospital อีกอันหนึ่งอยู่ที่บรุกลินค่ะ ไปไหนเนี่ย อ๋อ ไปเทียบท่าใกล้องค์การสหประชาชาติ ดูสิ แป๊บเดียวถึงได้บอกว่ามันรวดเร็วค่ะ แต่ค่าโดยสารจะขึ้นอยู่กับระยะทางใกล้ไกลนะคะ ถ้าหากไปตรงนู้นน่าจะประมาณ 2 ดอลลาร์กว่าหรืออะไรเนี่ย อย่างลูกสาวป้าเขาจะซื้อเป็นแบบเหมา เป็นแบบเหมาคือวันหนึ่งไม่ หรือป้าให้ข้อมูลต่อไม่ได้ ป้ากลัวให้ข้อมูลผิด ผู้ชายคนนี้เดินมา หลบเขาก่อน นั่นค่ะถึงละ แป๊บเดียว มันดีสำหรับคนที่ทำงานอยู่แถวๆ นั้นค่ะ ขอบคุณ